สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Left four Dead ภาคที่ สอง กันนะครับ เนื้อเรื่องของเกมนี้ก็คล้ายๆกับ Left four Dead ภาคแรก มันเกี่ยวข้องกับผลที่ตามมาของการติดเชื้อไข้หวัดเขียว Green Flu หนึ่งสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์ในเกมก่อนหน้า ตอนนี้ก็ประมาณ สาม สัปดาห์หลังจากการติดเชื้อครั้งแรก หรือ สาม อาทิตย์นั่นเอง เรื่องราวของเกมจะเริ่มต้นประมาณเที่ยงวันในซาวาน่า รัฐจอร์เจีย เมื่อเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยลำสุดท้ายออกจากอาคาร ผู้รอดชีวิตที่โชคร้ายทั้งสี่คนได้ปีนขึ้นมาที่โรงแรม แต่ไม่ทันการสิครับ พวกเขามาสายเกินไปเพียงไม่กี่วินาที มองดูโอกาสที่จะหลบหนีที่ได้บินจากไป ถ้าไม่บินจากไปเกมก็ไม่เริ่มสิครับ ด้วยสถานการณ์ที่เพิ่งค้นพบนี้ ทางกลุ่มจึงตัดสินใจไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งมีการกล่าวกันว่า ศูนย์อพยพอื่นยังคงเปิดดำเนินการอยู่ ขณะที่ออกจากโรงแรม พวกเขาได้พักหายใจกันในลิฟต์ ซึ่งก็ได้แนะนำตัวเองซึ่งกันและกัน เอลิส โคช โรเชล แล้วก็นิกส์ ทั้งสี่คนต่อสู้ไปตามถนนที่ทรุดโทรมของซาวาน่า โดยได้ไปซื้ออุปกรณ์ที่ร้านขายปืนของวิสเทเกอร์ ซื้อเหรอครับเนี่ย เรียกว่าปล้นจะมากกว่านะ เสียงตามสายของวิสเทเกอร์ก็เปิดประตูหลังร้านให้ทุกคนเดินทางไปยังห้างสรรพสินค้าได้เร็วยิ่งขึ้น โอ้โห เจ้าของร้านนี่อำนวยความสะดวกให้โจรชัดๆ แต่ว่าพอมาถึงกลับพบว่าที่นี่มันก็ถูกทิ้งร้างและเต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อบานเบอะ ด้วยความสิ้นหวังพวกเขาทั้งสี่ตัดสินใจที่จะเจาะลึกเข้าไปในอาคาร ด้วยความหวังว่าศูนย์อพยพน่าจะอยู่ลึกเข้าไปข้างใน ปรากฏว่าศูนย์นี้ได้ถูกทำลายและตัวแทนซีด้าทั้งหมดเสียชีวิตหรือติดเชื้อกันซะแล้ว ด้วยความสิ้นหวังกลุ่มเข้าไปในห้องโถงใหญ่ของห้างสรรพสินค้า และค้นพบตำนานท้องถิ่นของที่นี่ มันก็คือรถคันนี้นี่แหละครับ จู่ๆเอลิสก็เกิดความคิดที่ว่าเราน่าจะหาถังมาเติมน้ำมันรถนะ พวกเขาจึงจัดการหาน้ำมันเพียงพอและหลบหนีออกจากซาวาน่าในรถคันนี้ อย่างเท่ครับ ลากันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสิ ยังไม่จบนะ จากนั้นผู้รอดชีวิตทั้งสี่ก็มาถึงเรฟอร์ด แต่ตรงนี้สะพานถูกยกระดับขึ้น ทั้งสี่คนไม่สามารถข้ามไปกันได้ ที่โดนยกขึ้นก็เพราะกลุ่มผู้รอดชีวิตทั้งสี่คนจากภาคที่แล้วทำเอาไว้นั่นแหละครับ จนกระทั่งทั้งสี่คนมาพบกับผู้รอดชีวิตจากภาคที่แล้ว ฟรานซิสและโซอี้ ทั้งสองได้บอกว่าถ้าจะลดสะพานลงต้องใช้น้ำมัน เนื่องจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ใช้ลดสะพานนั้นน้ำมันหมด โอเค ไปหาน้ำมันสินะ หาถังน้ำมันเพื่อมาเติมเครื่องปั่นไฟจนพอเพียงแล้วก็ข้ามสะพานที่ต่ำลง แล้วก็ขับออกไปพร้อมแลกเปลี่ยนคำอำลาซึ่งกันและกัน ไปต่อที่นิวออร์ลีนกันเลย จบสักที ขอต่อตอนต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ทั้งสี่คนขับรถหลบหนีกันจนมาถึงถนนในกริฟฟินเคาน์ตี้ มีรถหลายคันถูกทิ้งร้างจำนวนมากข้างหน้า มันบังคับให้ผู้รอดชีวิตลงจากรถและต้องเดินเท้ากันต่อไป ก็มันขวางทางอยู่ดิ เมื่อทุกคนลงมาใต้สะพานลอยก็เห็นว่าไฟค้นหายังสว่างอยู่แต่ไกล ทุกคนจึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่แสงไฟนั่น เพราะเชื่อว่าอาจมีผู้รอดชีวิตคนอื่นๆรออยู่ที่นั่นก็เป็นได้ ไฟถูกเปิดเผยว่ามาจากสวนสนุก Whispering Oaks ผู้รอดชีวิตพบว่าสวนแห่งนี้เต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อ ทุกคนต้องต่อสู้ฝ่าฟันฝูงชนที่ติดเชื้อกันอีกแล้วสินะ จนพบกับเฮลิคอปเตอร์ที่บินอยู่เหนือศีรษะ ดูเหมือนว่ามันกำลังพยายามค้นหาผู้รอดชีวิต เฮ้ย ผู้รอดชีวิตอยู่นี่ไง โค้ชจึงเกิดความคิดที่จะใช้อุปกรณ์ของ Midnight Rider ใน The Pace ปิด เพื่อเริ่มคอนเสิร์ต เพื่อดึงดูดความสนใจของนักบินเฮลิคอปเตอร์ กลเม็ดนี้ได้ผลครับ และผู้รอดชีวิตสามารถอพยพออกจากเฮลิคอปเตอร์ได้ ในขณะที่ฝูงชนที่ติดเชื้อรุมล้อมสนามกีฬา เฮ้อ จบสักที ยังครับ ยังไม่จบ อีกครั้งที่โชคไม่เข้าข้างเอาซะเลย เนื่องจากนักบินเฮลิคอปเตอร์ติดเชื้อ นิกจึงยิงเขาและทำให้เฮลิคอปเตอร์ตก ผู้รอดชีวิตต้องออกจากเฮลิคอปเตอร์ที่อับปาง และพบว่าทุกคนได้มาลงจอดในลำธาร ในที่สุดก็พบซากเครื่องบิน แต่เมื่อเปิดใช้งานทางออกฉุกเฉินของเครื่องบิน เสียงไซเรนก็ดังขึ้น ความบรรลัยก็บังเกิด กลุ่มผู้ติดเชื้อก็กรูกันเข้ามาให้ยิงเล่น บันเทิงกันเลยทีเดียวเชียว ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ชาวเมืองตัดสินใจปกป้องตนเอง แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว ตายหมู่ครับ แต่ผมไม่เล็กนะครับ เหี้ย ตกใจมาก มีแม่มดด้วย จนกระทั่งมาพบกับบ้านหลังใหญ่ Plantation House ที่นี่มีวิทยุด้วย เมื่อโต้ตอบกับวิทยุก็รู้ว่ามีคนรอดชีวิตอีกคนชื่อว่าเวอร์จิล เวอร์จิลจึงเปิดประตูออกหลังจากที่ผู้รอดชีวิตได้ป้องกันฝูงผู้ติดเชื้อ และหลบหนีไปบนเรือของเขาได้ในที่สุด เย้ กูรอดตายแล้ว อุปสรรคก็มาอีกรอบแล้วล่ะครับ ขณะที่กลุ่มเดินทางลงไปที่นิวออร์ลีน เรือของเวอร์จิลน้ำมันเหลือน้อย แน่นอนครับ ทั้งสี่คนไปหาน้ำมันมาเติมเรือกันซะดีๆ เฮ้ นี่เกมอะไรเนี่ย หาน้ำมันทั้งเรื่องเลย ฝ่าฝูงซอมบี้จนมาเจอปั๊มน้ำมันแล้วครับ เอาล่ะ ได้น้ำมันมาสักที จะได้ไปกันต่อ แย่ละสิครับ ขากลับออกมาพายุฝนฟ้าคะนองอากาศไม่เป็นใจเลยครับ แต่ทุกคนก็หาทางทำให้เรือมารับจนได้ เวอร์จิลส่งทุกคนที่นิวออร์ลีน ผู้รอดชีวิตทั้งสี่คนกล่าวคำอำลา โค้ชรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นทันทีเมื่อได้เห็นเครื่องบินขับไล่บนท้องฟ้า เนื่องจากเขารู้ว่ากองทัพยังไม่ได้ละทิ้งเมืองนี้ แม้ว่านิกจะสงสัยเกี่ยวกับการปรากฏตัวของเครื่องบินทหารก็ตามที ในที่สุดทุกคนก็ฝ่าฝูงซอมบี้จนมาขึ้นเครื่องบินขนส่งของทหารได้สำเร็จก่อนที่สะพานจะระเบิดลงมา เฮ้อ ทีนี้ล่ะจบจริงๆสักทีล่ะครับ ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ
It's got me!
Hang on!
Holy shit.
Hey, kill all sons of bitches, right?
I have not come this far to die now.